พามาดูไฮไลท์นะครับที่บูธ Hyundai นะครับก็คือ HYUNDAI IONIQ ไฟว์ นะครับคู่แข่งเอาอย่างนี้ดีกว่าไซส์รถนะครับเทียบจากฐานล้อเนาะ Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ แต่ฐานล้อเขายาวกว่า ฐานล้อเนี่ยจากหน้าถึงหลังนะครับ สามพัน มิลลิเมตร สาม เมตร คืออย่าง บี ซี โฟร์ เนี่ยประมาณ สองจุดแปด เมตร แต่นี่คือ สามพัน นี่คือแบบยาวเลย ถ้าเทียบรถเก๋งก็ D segment ถูกต้องไหมดีไซน์เนี่ยโดดเด่นที่สุดอยู่แล้ว ที่เราเห็นในบรรดารถยนต์ Hyundai ทั้งหมดเลยนะครับ ไฟหน้า Full แอล อี ดี นี่ดูเป็นไง โอ้โห ได้ทำเหลี่ยมๆมาเลยเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ เห็นไหมดูดิ ดูดิ ดูดิ ดูไฟฉุกเฉินดิ นี่ ยังว้าวนะครับ มีกล้องรอบคันนะครับ แล้วก็คมชัดมากนะครับ นี่กล้องทางด้านหน้า นี่รายละเอียดตัวรถนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้า ก็ดูแบบพรีเมียมเฉียบคมนะครับ แล้วก็ล้อไปกับตัวรถที่มันมีความโค้งมนด้วยนะครับ ตรงไหนที่มันแบบเหลี่ยมได้เหลี่ยม แต่ body โดยรวมก็จะแบบมีความโค้งครอบอยู่นะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มใหม่ เป็น e แพลตฟอร์มของเขา แล้วก็ตัวแบตเนี่ยวางตรงกลางนะครับ แล้วก็จะมีตัวแพลตฟอร์มเนี่ยครอบลงไปอีกทีนึงก่อนที่จะเป็น body ตัวรถนะครับ มอเตอร์คู่ครับ จริงๆแล้วก็จะมีรุ่นที่เป็นมอเตอร์เดี่ยวด้วย เดี๋ยวดูว่าขายในเมืองไทยเนี่ยจะทำตลาดราคาเป็นอย่างไรในแต่ละเกรดนะครับ แล้วก็จะมีกี่เกรดในการขายในเมืองไทยบ้างนะครับ แต่อันนี้คือพามาดูตัวรถกันก่อนนะครับ สเปคนะครับ แรงกว่า บี ซี โฟร์ อันนี้จากตัวเลขนะ ชาร์จ หนึ่ง ครั้งวิ่งได้ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะครับ จากมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นะครับ ยางนะครับ เป็น Pilot Sport นะครับ จากมิชลิน ให้ยางดี แล้วก็เป็น Pilot Sport อี วี ด้วยนะครับ คือยางรถเนี่ย ก็ต้องแบบเป็นยางรถสำหรับ อี วี ดูล้อดิ ตันๆเลย ตันๆ แบบนี้บางคนบอกว่าทำทำไม คือลดเรื่องของแรงเสียดทานอากาศไปด้วยนะครับ ลมมันจะได้แบบไม่เข้าไปด้านในเยอะ อันนี้ก็ไซส์ สองห้าห้า สี่สิบห้า อาร์ ยี่สิบ คือเทรนด์ตลาดเลยนะครับ บี ซี โฟร์ ก็ ยี่สิบ โอ้แต่เนื้อสีนี่แบบว่า งานประกอบดีเลยนะครับ กระจกมองข้าง ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี มีกล้องมาให้นะครับ มือจับประตูนี่ออกแบบแบบว่าเรียบไปเลย เป็นรถที่แบบดีไซน์โดดเด่นคันหนึ่งในงานที่แบบราคาไม่ได้ปี๊ดมาก แล้วก็คนสนใจมากนะครับ เนื้องานนะครับ อุ้ยทำไมเป็นรอยเนี่ย ใครไปเปิดกระแทกอะไรมา ไม่ใช่เรานะ <laughs> แล้วดูการเก็บงานครับ แบตเตอรี่เนี่ย ยื่นลงมานิดนึง ถ้าเป็น บี ซี โฟร์ เนี่ยเรียบเลย แต่อันนี้ก็จะไม่ได้ยื่นมาแบบ โอ้แต่ก็ยื่นเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่ามีแผ่นเป็นเหมือนตัวโลหะนะครับ ปิดอยู่ กันกระแทกนะครับ แล้วก็ยึดด้วยน็อต เออ นี่หนาตึ๊บเลยเหมือนกัน แล้วดูครับฐานล้อระหว่างล้อคู่หน้า ล้อคู่หลังนี่แบบโหสามพันนี่ ยาวมาก สามพัน มิลลิเมตร นี่ด้านท้ายนะครับ อักษรรุ่นตัวรถนะครับ ไฟท้าย เป็นแบบสไตล์ cubic นะ เป็นสี่เหลี่ยมๆ ดูมันมีความเป็นดิจิตอลอ่ะนะ นี่ แล้วก็น่าจะแบบ เห็นชัดนะครับ ด้านบนนะครับทำมาเป็นสปอยเลอร์ในตัวมาพร้อมกับ ไฟเบรกดวงที่สามเป็น แอล อี ดี เสาอากาศด้านบนเป็น shark fin แล้วคุณจะเห็นว่าไม่มีที่ปัดน้ำฝนหลัง ก็ต้องรอดูว่าใช้งานจริงๆเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ กล้องมองภาพนะครับ ด้านท้ายมีเซ็นเซอร์นะฮะ โอ้โห นี่ ฝาท้ายไฟฟ้า คือที่เก็บสัมภาระนี่ก็เบาะน่าจะพับแล้วก็ เรียบได้พอประมาณนะครับ มี power outlet มาให้ ฝั่งซ้าย อ่ะมาดูเรื่องของจุดชาร์จนะครับ ก็รองรับ วี ทู แอล ด้วยนะครับ Vehicle to Load นะครับ สามารถจ่ายไฟออกจากตัวรถได้นะครับ ไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็ตัวชาร์จเนี่ยนะครับ ถ้าชาร์จ เอ ซี เนี่ย ก็ถือว่าไม่ช้านะ ประมาณสัก ห้า ชั่วโมงกว่าๆ แต่ถ้าหากว่าเป็นการชาร์จ ดี ซี เนี่ย ก็ใช้เวลาประมาณสัก สี่สิบเจ็ด นาที แบตเตอรี่ก็ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวแบตเตอรี่เนี่ย มันค่อนข้างใหญ่ ความจุประมาณสัก เจ็ดสิบสองจุดหก กิโลวัตต์อาว ถือว่าใหญ่นะ อย่าง บี ซี โฟร์ เนี่ย เจ็ดสิบเอ็ด ตัวนี้ถือว่าเยอะเลย เพราะฉะนั้นก็ในเรื่องของพลังงาน เรื่องของเซลล์แบตเตอรี่อะไรต่างๆเนี่ย ก็น่าจะทำให้ตัวรถวิ่งได้ค่อนข้างที่จะเสถียรนะครับ แล้วก็มาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเป็นมาตรฐานที่เชื่อถือได้ดีนะครับ แม้ว่าจริงๆแล้วมันโอเคมันไม่ถึงหรอก สี่ร้อยแปดสิบ แต่มันก็คงจะใกล้เคียง เปิดฝากระโปรงนะครับ เป็นโช้ค เป็นโช้ค นี่ เป็นไง ทำอะไรได้บ้างอะ เก็บของได้ บี ซี โฟร์ เก็บไม่ได้นะ ไม่มี <laughs> นะครับ เก็บของได้ แน่นตึ๊บเลย แต่ก็ยังดีมีให้เราเก็บของใช่ไหม ก็เป็นมอเตอร์สองตัวนะครับ ตัวหนึ่งเก้าสิบกว่าแรงม้า ตัวหนึ่งประมาณสัก สองร้อยกว่าแรงม้า เป็นมอเตอร์หน้าหลัง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก coolant นะครับ ระบายความร้อน จริงๆ อยากให้ดูตรงนี้ ตะเข็บพวกนี้ รอยอาร์คพวกนี้ อันนี้มันจะเป็นเหมือนเป็นยางนะ เขาต้องยิงเข้ามา พวกนี้แหละ ลดการสั่นสะเทือน ลดเรื่องของเสียง คือ บี ซี โฟร์ ก็แบบนี้นะครับ ที่ผมไปดูมานะกำลังของมอเตอร์นะครับ ก็จะมีมอเตอร์แบ่งเป็นด้านหน้าด้านหลังนะครับ โดยมอเตอร์ทางด้านหน้าเนี่ยครับ ก็จะมีกำลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้าครับ แล้วก็แรงบิดนั้นอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ ส่วนมอเตอร์ทางด้านหลังเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าครับ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ กำลังรวมนะครับ ก็ สามร้อยห้า แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดเนี่ย หกร้อยห้า นิวตันเมตร นี่คือแบบ โอ้โห คือทำไมต้องร้องขนาดนี้เพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันใช้แรงบิดนะครับแรงแน่นอนนะครับอัตราเร่งเนี่ยดีแน่นอนอัตราเร่งเนี่ยเคลมไว้เนี่ย
บริษัทฮุนไดมอเตอร์ไทยแลนด์จำกัด
ดีกว่าทางด้านของ บี ซี โฟร์อีกนะครับ
ขอต้อนรับทุกท่าน
ปัญหาที่เราจะเจอเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของ ตัวนี้ครับที่เท้าแขนแล้วก็ มือจับดึงประตูเนี่ย มันจะเลอะเพราะมันจะต้องแบบเปิดตลอดเลยอ่ะอันนี้นะอันนี้คือพูดถึงปัญหาในการใช้งานจริงๆนะครับก็อาจจะต้องดูแลกันนิดนึงภายในดูเรียบๆนะแต่ของเพียบหน้าจอ แบ่งเป็นสองหน้าจอ นะครับ พวงมาลัย ก็คงจะปรับสูงต่ำได้หมดนะครับ เออ เออก็ได้หมด ตัวนี้น่าจะทำหน้าที่ regen ด้วยนะครับที่เป็นเหมือน paddle ตรงนี้ แล้วก็เกียร์อยู่ ฝั่งขวานะครับนี่นี่นี่นะ อ่าเกียร์อยู่ฝั่งขวา เออแต่แบบ ผิวสัมผัสดีนะ พวงมาลัยก็ มี D-shape เล็กๆนะครับจับกระชับมือดีเลย นะ มีปุ่มแบบว่า เหมือนเป็นโหมดการขับขี่นะ ผมก็ยังไม่ได้เจอตัวจริงยังไม่ได้ขับยังไม่ได้ ดูรายละเอียดตัวรถเท่าไหร่นะครับรู้สเปคตัวรถคร่าวๆนะครับ อ่า push start นะครับ ยู เอส บี ด้านหน้านี่ ยู เอส บี สามตำแหน่งมี power outlet อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับก็คือตรงเนี้ยอย่างละชิ้นนะครับแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งชิ้นมี wireless charge ให้ นี่ไงสไลด์ได้ นี่ไงมีสลักอยู่ตรงนี้ นี่ wireless charge อยู่นี่ ที่เท้าแขนใช่ไหม เปิดเป็นฝาได้ อ่าเก็บของได้เก็บของได้ นะครับ แล้วก็เป็นที่วางแก้ว อันนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมนะครับมีเรื่องของดู กล้องนะครับรอบคันได้ เห็นไหม ไฟฉุกเฉินอยู่นี่ ปุ่มวอลลุ่มอยู่นี่ เราแตะอะไรได้บ้างอะ เขาให้เราสตาร์ทไหมอะ
ถ้าชาร์จอยู่สตาร์ทได้เปล่า
อ๋อนี่ต้องมีกุญแจกุญแจไม่อยู่ที่เรากดไปมันก็จะเตือนเลย นะครับ เฮ้ยโอ้โห ลิ้นชัก มีลิ้นชักอยู่ เฮ้ยเป็นไงนี่มันใส่รองเท้าได้เลยนะ เฮ้ยแข็งแรงด้วย อ๋อแล้วแอร์อยู่นี่ใช่ไหม จออยู่นี่ปรับระดับสูงต่ำไฟหน้าได้เปิดฝาท้ายตรงนี้อ๋อเบรกมืออยู่ตรงนี้ออโต้โฮด้วยสวิตช์นะครับอยู่ทางด้านขวา กระจก auto memory seat ได้สองตำแหน่งนะครับแล้วก็วางขวดน้ำขวด ขวดใหญ่ไม่แน่ใจนะ แต่ที่ชอบคือแบบ หนังสีนวลๆแบบเนี้ย ambient light ออกฟ้าๆอย่างนี้ที่ลำโพงด้วยเครื่องเสียง Bose อีกต่างหากโห เนื้องานใช้ได้นะเนื้องานดีอยู่เฮ้ยมีไฟด้วยมีสวิตช์เปิดด้วย ไม่ได้เปิด auto นะ เออเว้ย เฮ้ย นี่เหรอ แล้วเอาไง อ้าว <laughs> มันรถต้องสตาร์ทใช่ไหม น่าจะต้องสตาร์ท นะครับกระจกตัดแสง auto นี่ อยากให้ดูประตูนะครับ ตรงนี้คือบุทั้งแผงเลย แต่มันเป็นสี <laughs> สีมันดูแบบสีสว่างไง มันจะเลอะไง บ้านเราอ่ะมันร้อนนะครับ อันนี้ก็แบบเป็นตัวปิดประตูเลย มี ambient light ด้วย เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่เห็นไหม ดูครับ เนื้องานมันจะดูแบบเป็น earth tone อ่ะ นะ รายละเอียดพวกนี้ ที่วางขวดน้ำนะครับ ลำโพง ระบบปรับอากาศ อยู่ที่เสากลาง นั่งสบายไหม เดี๋ยวขอนั่งหน่อย หูเบาะ เบาะดูดวิญญาณเหมือนกันนะ ไม่นุ่มมาก แต่แบบว่า ซับหลังเลยอะและเอนแบบ นั่งสบายนะครับ พื้นที่วางขาเหลือนะครับ แล้วก็ตัวคอนโซลตัวนี้มันเลื่อนได้ด้วยนะ นะครับ มี ยู เอส บี มาให้ สอง ตำแหน่งเป็น Type A ตัวนี้เลื่อนได้คอนโซลนะ ที่เท้าแขนไม่ใหญ่มาก แต่ว่ามีที่วางแก้วให้ด้วย หลังคา เป็น panoramic เลยนะครับ ไม่มีคานขวางนะครับ เป็นกระจกทั้งหมด ไฟเป็น แอล อี ดี สวิตช์กดเอา เนื้องานวัสดุใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลย ตัวเบาะนี่ปรับได้อย่างนี้ เฮ้ย ปรับง่ายดีอะนี่ ปรับเอนได้หลายระดับ เห็นไหมเฮ้ย เออ เฮดรูมก็เกือบเกือบสองฝ่ามือ อ่ะสองก็ได้ ถ้าเอานิ้วโป้งลงนะ